สวัสดีครับท่านผู้ชม วันพุธที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 วันนี้ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ปีมะเส็งนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าวันเพ็ญเดือน 12 วันนี้ก็มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนา นอกจากจะเป็นวันพระใหญ่วันพระตามปกติแล้ว ก็ถือว่าเป็นวันแห่งเทศกาลลอยกระทงนะครับ ทั่วทุกภาคของประเทศไทยก็จะจัดกิจกรรมลอยกระทง ภายใต้ความสงบเงียบไว้อาลัย ที่นี่ก็เช่นกันนะครับ ที่วัดท่าคกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ำคืนนี้หลวงตาบุญชื่นก็จะจำวัดที่นี่นะครับ ในการธุดงควัตรที่นี่ก็มีการจัดกิจกรรมลอยกระทง สถานที่แห่งนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ วัดนี้อยู่คู่กับอำเภอเชียงคานมานานแสนนาน เป็นแหล่งท่องเที่ยว มีทัศนียภาพที่สวยงามนะครับ มีถนนคนเดินติดริมแม่น้ำโขง ถ้าใครมาเชียงคานเนี่ยก็จะมาที่นี่ ค่ำคืนวันนี้เป็นคืนที่ 25 นะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธธุดงควัตรมาพักจำวัดที่วัดท่าคกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย แล้วก็มาลอยกระทงที่นี่ พี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมทั้งนักท่องเที่ยวจากต่างถิ่น มาเที่ยวที่เชียงคานก็มาลอยกระทง มากราบขอพรหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ ในวันลอยกระทงกันพอดิบพอดี ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่มาเที่ยวกันมากมายนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นกระทงในราคา 400 บาท ก็ไม่เบาเลยทีเดียวสำหรับระยะทางในการธุดงค์วันก่อนแอดมินไม่ได้รายงานนะครับ จากวัดท่าสำราญอำเภอปากชม มาที่วัดศรีชื่นชมเมื่อวานนี้ ระยะทาง 17 กิโลเมตรตามที่เห็นสำหรับวันนี้วันที่ 25 ของการธุดงค์สีฟ้าข้างล่างนะครับ จากวัดศรีชื่นชม มาที่วัดท่าคกอำเภอเชียงคานเนี่ยระยะทาง 20 กิโลเมตรนะครับ นี่แอดมินขาดการรายงานไป 1 วันนี่ได้ 20 กิโลเมตร รวมระยะทาง 25 วันจนถึงวันนี้นี่ได้ 436 กิโลเมตร ไม่เบากันเลยทีเดียวนะครับใกล้จะ 500 แล้ว อีกไม่กี่วันก็จะครบ 500 คืนนี้หลวงตาอยู่ที่วัดท่าคกสำหรับเส้นทางต่อไปนะครับ ขณะนี้หลวงตาอยู่ที่ลำดับที่ 13 อำเภอเชียงคาน ต่อไปก็จะด่านซ้ายหล่มเก่าหล่มสัก เพชรบูรณ์ และก็จะเข้าสู่จังหวัดชัยภูมิในตามลำดับนะครับ นี่คือเส้นทางธุดงค์ สำหรับประวัติของวัดท่าคกโดยสังเขปนะครับ วัดท่าคกนี่เป็นวัดเก่าแก่เป็นปูชนียสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในอำเภอเชียงคาน ซึ่งอยู่คู่กับเชียงคานมานานกว่า 200 ปี วัดนี้เป็นแหล่งรวมศิลปะวัฒนธรรมแบบผสมผสานจากหลากหลายนานาชาติ ทั้งฝรั่งเศสและลานช้าง สามารถเห็นได้จากลวดลายบนโบสถ์และขอบหน้าต่าง ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัย ศิลปะปูนปั้นล้านช้าง ที่ชาวเชียงคานเคารพบูชามาช้านาน แต่เดิมวัดแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำที่มีลักษณะเป็นคุ้งน้ำวน ซึ่งชาวเชียงคานเรียกว่าคก จึงได้ตั้งชื่อว่าวัดท่าคกนะครับนี่คือริมแม่น้ำ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2395 โดยพระศรี อัคคหาสนะครับเจ้าเมืองเชียงคานในสมัยนั้น กับชาวบ้าน ได้ร่วมสร้างวัดท่าคกนี้ เพื่อกันพื้นที่เอาไว้ มิให้ถูกฝรั่งเศสรุกล้ำพื้นที่ เข้ามาในการล่าอาณานิคมเป็นเมืองขึ้นนะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้นท่านผู้ชมที่ติดตาม ประวัติศาสตร์ก็คงจะทราบว่าในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยประเทศรอบบ้านของพวกเราเนี่ยได้ตกเป็นเมืองขึ้น ของฝรั่งเศสตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ จะหลงเหลือแต่ประเทศไทยเท่านั้น ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เข้มแข็ง นำพาประเทศ มิให้ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศทางทิศตะวันตกนะครับก็มีการต่อสู้กันมากมาย นี่ก็เป็นทัศนียภาพที่มองจากดาวเทียมนะครับของวัดท่าคก ตั้งอยู่ริมน้ำโขง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวมองเห็นแต่ไกล ที่นี่ก็เลยพัฒนากันเป็นแหล่งท่องเที่ยว ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ท่องเที่ยว ทางทัศนียภาพทางธรรมชาตินะครับ ให้มีความสวยงาม ขึ้นชื่อเลยทีเดียว อำเภอเชียงคานหรือว่าเมืองเชียงคานเนี่ยอยู่ในใจของนักท่องเที่ยวกันหลายคน ที่จะไปท่องเที่ยวพักผ่อนสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ถ้าไปเมืองเหนือก็เมืองปายใช่ไหมครับถ้าไปทางใต้ก็เบตง นี่ก็บริเวณ โดยรอบ วัดท่าคกนะครับคืนที่ 25 ของการธุดงควัตรของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ หลวงตามาพักจำวัดที่นี่นะครับ แอดมินขาดการรายงานไป1วันก็คือคืนที่ 24 ที่วัดศรีชมชื่น บ้านคกเลาใต้อำเภอเชียงคานนะครับอันนั้นก็ ขาดการรายงานไปก็ต้องขออภัยก็เอารวบยอดเลยทีเดียว สรุปว่าวันนี้ก็ธุดงควัตรครบ 25 วัน ได้ระยะทาง 436 กิโลเมตร ที่วัดท่าคกแห่งนี้นะครับ หลังจากที่ ร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นกับหลวงตาบุญชื่นเสร็จก็เดินท่องเที่ยว มีลานธรรมมีถนนคนเดิน ชมแม่น้ำโขงทางฝั่งสปป.ลาว แล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยว หลายประเทศนะครับ ทั้งเอเชียยุโรปอเมริกา มาเที่ยวที่นี่แล้วก็พักที่นี่ ค่าเดินทางต่างๆนี่ราคาถูกนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะชอบแบบ หิ้วกระเป๋า หรือเป้ใบหนึ่งเดินทางมาพัก ตามสถานที่ท่องเที่ยวราคาถูกนะครับ แต่ก็อยู่กันอย่างมีความสุข นี่ก็เป็นทัศนียภาพที่คุณบานเย็นบุพศิริถ่ายมาให้พวกเราได้รับชมกัน บรรยากาศการธุดงควัตรในวันนี้นะครับประเทศไทยก็จะเริ่มเปลี่ยนจาก ฤดูฝน เข้าสู่ฤดูหนาว อากาศก็จะครึ้มตลอดเวลาแดดมีน้อย แต่ก็จะมีฝนบางประปราย พายุเข้านะครับ บางพื้นที่เนี่ยก็คือฝนตกหนัก เรียกว่าฝนเทกระหน่ำมาในช่วงนี้ ช่วงนี้สุขภาพธาตุขันธ์หลวงตาบุญชื่นก็ยังคงแข็งแรงนะครับเดินธุดงค์ได้ ในระยะทางที่ไกลๆนะครับ20 กว่ากิโลเมตรนี่ก็ธุดงค์ได้อย่างสบาย วันนี้เรามีบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณคุณบานเย็นบุพศิริที่อนุเคราะห์ข้อมูล พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ